มาต่อกับบริษัทถัดไปนะคะนะก็มีข่าวออกมานะคะว่าเขามีการเข้าไปลงทุนนะคะในบริษัทนะคะเทวกรรมโอสถนะคะตอนนี้ก็ดำเนินการเรียบร้อยไปแล้วนะคะนะแต่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางผู้บริหารมาเล่านะว่าก่อนหน้านี้เขามีการลงทุนอะไรไปแล้วนะคะต่อจากนี้จะมีการลงทุนอะไรหรือไม่นะภาพธุรกิจจะเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตนะคะต้อนรับผู้บริหารนะคะพูดคุยกับบอลค่ะคุณยุวดี เอี่ยมสนธิทรัพย์ค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารค่ะจากบริษัทซิลิค คอร์พจำกัดมหาชนหรือว่าซิลิคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคอันดับแรกเดี๋ยวบอลขออนุญาตให้ทางผู้บริหารนะคะแนะนำก่อนว่าซิลิคของเราทำธุรกิจอะไรคะ
บริษัทซีลิค คอร์ปจำกัดมหาชนนะคะ เราเป็นผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายกาวอุตสาหกรรมค่ะ ทีเนี้ยระหว่างทางเราก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
segment ธุรกิจของเรามีถึงสามเอ่อ segment เลย
อืมค่ะค่ะ
อ่าดั้งเดิมก็คือกาวอุตสาหกรรม
ค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของธุรกิจสติกเกอร์ หรือว่าฉลากที่มีกาวในตัว
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนะคะตามที่เมื่อสักครู่คุณบอลได้แจ้งไป
ค่ะ
ปัจจุบันเรามี segment อีก segment หนึ่งก็คือเป็น consumer healthcare เปิดขึ้นเปิดขึ้นมานะคะ
อืม ค่ะค่ะค่ะตอนนี้ดีลเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะสำหรับเทวกรรมโอสถ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของเทวกรรมโอสถเนี่ยปัจจุบันเราเข้าไปถือหุ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ในสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะคะแล้วก็มีอำนาจควบคุมในบริษัทด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะเล่านิดนึงค่ะเทวกรรมโอสถเขาทำอ่าธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อบริษัทเทวกรรมโอสถทุกท่านอาจจะถ้าฟังชื่อบริษัทอาจจะคุ้นๆแต่ไม่ไม่แน่ใจ
อ่าค่ะค่ะต้องบอกแบรนด์ไหมสินค้าอ่า
แต่ถ้าเกิดตัวสินค้า สินค้าที่เขาผลิตเนี่ยก็คือสินค้าภายใต้แบรนด์น้ำมันมวยนะคะก็คือผลิตน้ำมันมวยที่ดั้งเดิมเลยสีอ่าน้ำมันใสๆ
ค่ะ อ๋อ โอเคขวด อ่าสีส้มอ่า ค่ะค่ะ
ทีเนี้ยก่อก่อตั้งมาก็นานมากแล้วนะคะหลายสิบปี
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดก็คือมีบริษัทที่เป็นกองทุนเข้าไปจัดการบริษัทให้มีมาตรฐานมีเอ่อการกำกับอะไรที่ดีขึ้นมากๆ
ค่ะ
แล้วก็มีการแตกผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะนำแบรนด์นี้เข้าสู่ตลาดยุโรปด้วยค่ะ
อืมค่ะค่ะทำไมเราถึงมีการตัดสินใจเข้าไปลงทุนในเทวกรรมโอสถนะคะ
ตอนที่เรามองในส่วนของเทวกรรมโอสถเนี่ยบังเอิญว่ามันมีเกิดขึ้นมาพร้อมๆกันกับตอนที่ทางซีลิคมีความสนใจในการลงทุนของโครงการแบรนด์
ค่ะ
Neo Plus Neo Bun
ค่ะค่ะ
บังเอิญก็เกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เราก็เลยมองว่าถ้าเราได้ Neo Plus Neo Bun ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ Consumer Healthcare เหมือนกัน
ค่ะ
ขณะที่เทวกรรมโอสถก็เป็นผลิตภัณฑ์แก้ปวดบรรเทาปวดเหมือนกัน
อืม
ส่วนของ Neo Bun ก็เป็นแผ่นแปะแก้ปวดนะคะเราก็เลยมองว่าเราน่าจะทำทั้งสองเนี่ยมาอยู่ภายใต้
ค่ะ
segment เดียวกัน
ค่ะ
ในการดูแลพอร์ต อันที่หนึ่งก็คือจะง่ายขึ้นกับทางบริษัทด้วยในการจัดกลุ่ม
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือ
อืม
synergy ที่จะเกิดขึ้นระหว่างตัวมวยกับตัว Neo Plus Neo Bun ก็คือทางเทวกรรมโอสถเขามีทีมงานขาย
ค่ะ
ทีมงานการตลาด
ค่ะ
ที่อยู่ในธุรกิจนี้เรียบร้อยอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะเข้าไปเจาะตลาดตัว Neo Plus Neo Bun ให้กับเราเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
ง่ายอ๋อแบบนี้นี่เองอ่ะ
ทำให้ทุกอย่างเนี่ยสามารถ run ได้เร็วขึ้นมากๆค่ะ
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าตอนนี้เรียบร้อยแล้ว หมายความว่าไตรมาสสี่นี้เราจะมีการรับรู้รายได้จากการเข้าลงทุนเทวกรรม
ในเทวกรรมใช่ค่ะ เราจะเริ่มรับรู้ในไตรมาสสี่นี้เลยค่ะ
มี อ่ะ อ่ะโอเค แสดงว่าเริ่มเห็นแล้ว ทีนี้ภาพในปีหน้าล่ะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตัวซิลิกเองภาพธุรกิจสัดส่วนรายได้เราจะเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
เอ่อในส่วนของสัดส่วนรายได้นะคะบางมันก็มีความบังเอิญกันอยู่มากๆเลย
ค่ะ
ตอนที่เราทำตัวเลขประมาณการ
ค่ะค่ะ
ของกลุ่มของ Consumer Healthcare ค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขยอดขายต่อปีที่เราประมาณเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันมากเลยอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย
ค่ะ
ของซีลิกอย่างที่เป็นตัวเอ่อ segment ที่เป็นกาวอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อหกร้อยถึงเจ็ดร้อยกว่าๆแปดร้อยอะไรประมาณเนี้ยในขณะที่กลุ่มที่เป็นสติกเกอร์ค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าถึงแปดร้อยกว่าเก้าร้อยอะไรประมาณเนี้ยก็จริงๆถ้าเรามาถัวกันดูเนี่ยสัดส่วนค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ ค่ะ อ๋อใกล้กันเลยอืม
ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ภาพของการเติบโตของซิลิกล่ะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างหลังจากมีการรับรู้ เอ่อ เอ่อ การลงทุนเข้ามาแล้ว
จริงๆถ้าถ้าพูดถึงการเติบโตทางด้านตัวเลขเนี่ยมันคือการเติบโตที่เข้ามาทันที
ค่ะค่ะ อืม
อย่างเช่นว่าปัจจุบันเนี้ยเอ่อการประกอบการของกลุ่มกาว
ค่ะ
ก็ดำเนินต่อไปตามทิศทางอยู่แล้ว
อ่ะยังทำอยู่ ค่ะค่ะ
การดำเนินกิจการของสติกเกอร์ก็ดำเนินการตามทิศทางอยู่แล้วการที่เราได้มาซึ่งตัวเลขของเทวกรรมโอสถในไตรมาสสี่ก็คือถือเป็น
ค่ะค่ะ
a plus
อืม
ที่จะเข้ามา add on ทันที
หนุนเข้ามาอ่ะ
ทีเนี้ยพอมองไปถึงปี
ค่ะ
หกหก
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเป็นจะเป็นปีที่เราเริ่มก้าวเดินเข้าสู่ Healthcare ก้าวขาละ
ค่ะค่ะ
เราก็มองว่าการเติบโตตรงนี้มันก็เป็นสมมติเมื่อกี้ let's say ว่า top line ประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยมันก็คือ
ค่ะ
add on เข้ามา on top ของสิ่งที่เรามีปัจจุบันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วในแง่ของ margin ล่ะคะ มันจะภาพมันจะเปลี่ยนไปไหม หรือจะเป็นอย่างไรบ้าง
ถ้ามองในของภาพรวมเลยในกลุ่มมันจะเปลี่ยนไป
อ่ะภาพรวมเลยค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าธุรกิจการอุตสาหกรรม แล้วก็ธุรกิจของสติกเกอร์
ค่ะ
เราเป็นธุรกิจ บี ทู บี
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ย gross กำไรขั้นต้นมันจะไม่ได้สูงมากอยู่แล้ว
อ่า แต่ทีนี้เรามาบี
ในขณะที่ Consumer Healthcare เป็นบี
ทู ซีอ่า
ทู ซี
ค่ะค่ะ
ปกติ บี ทู ซี กำไรขั้นต้นจะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูง
อ๋อ
ก็คิดว่าตัวนี้จะเข้ามา
อ่ะ โอเค
add on ทำให้
ค่ะค่ะ
การเติบโตทางด้านผลประกอบการ แล้วก็ทางด้านผลกำไรก็จะ
ดูดี
เข้ามาจากตัวนี้ด้วย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ต่อจากนี้จะมีการลงทุนหรือว่าพิจารณาการลงทุนเพิ่มเติมไหมคะ หลังจบดีลนี้ไปแล้ว
เรื่องของการลงทุนน่ะนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทางซิลิกเองอ่ะเราตั้งตั้งเป็นเป้าหมายอยู่แล้วว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออเป็นกลยุทธ์ที่ยังไงเราเรามองเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เออยังอาจจะยังไม่ได้มีโครงการอะไรที่เราจะสามารถเอามาพูดคุยได้
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้
ค่ะค่ะ
priority ก็คือไปทำให้ consumer healthcare เนี่ยสามารถ up and running แล้วก็วิ่งได้ตามแผนที่วางไว้ก่อนค่ะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ โอเค มองอุตสาหกรรมในส่วนของกาวกับสติกเกอร์ปีหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่โควิดแน่นอนแหละมันมีการชะลอตัวไปแน่ ทีนี้จะเริ่มกลับมาฟื้นได้หรือยังคะมองอย่างไรบ้าง
ค่ะคิดว่าที่ผ่านมาสำหรับทั้งกาวอุตสาหกรรมแล้วก็สติกเกอร์ค่ะ การเติบโตทางด้านรายได้ทางด้านยอดขายไม่ได้
ค่ะค่ะ
drop ถึงแม้จะมีโควิด
อา ค่ะค่ะ
ถึงแม้จะมีวิกฤตทางด้านของเอ่อพลังงาน
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันกระทบจริงๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้กระทบกับซีลิครายเดียว
ค่ะ
ในส่วนของอุตสาหกรรมเคมีทั้งหมดเนี่ยกระทบกันทั้งหมดก็คือกระทบในเรื่องของกำไรขั้นต้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
สิ่งที่ซีลิคพยายามทำอยู่ก็คือเราบริหารจัดการภายใน เพราะว่า
ค่ะ
ในเรื่องของธุรวิกฤตน้ำมันหรือพลังงานเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือความควบคุม
อาใช่ใช่ค่ะ
ของบริษัทสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราปรับเปลี่ยนภายในอะค่ะ
ค่ะอ๋อโอเคมีการบริหารจัดการภายในนะให้ดีที่สุดถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อาโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าเอ่อคนที่ติดตามซิลิกอยู่หน่อยค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ สิ่งที่พยายามทางบริษัทพยายามทำอยู่ ไม่ว่าในเรื่องของการเข้าสู่ธุรกิจ healthcare ก็ดี หรือการเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องของธุรกิจการอุตสาหกรรมก็ดีของสติกเกอร์ก็ดีอ่ะเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะพิสูจน์ให้กับนักลงทุนเห็นว่าทางบริษัทเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการเติบโตโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าเเราจะต้องเป็นผู้ทำแต่รายเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะไปร่วมทุนเพื่อให้เกิดการเติบโตได้
ค่ะ ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ซึ่งในสองปีที่ผ่านมาทางบริษัทเองก็มีโอกาสได้เข้าไปดูแลในเรื่องของการทำงานเรื่องของการบริหารจัดการความยั่งยืน
ค่ะค่ะ
ในปีนี้กับปีหน้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ แล้วก็เป็นหนึ่งในทิศทางที่บริษัทจะยึดมั่นในการดำเนินการตรงนี้ต่อไปด้วยกันเช่นกัน
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารซิลิกมากๆนะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ